สวัสดีค่ะพี่น้อง พ้อกับเจนนี่อีกแล้วค่ะ สิพามาเบิ่งผักกะเดา ต้นผักกะเดา เก็บผักกะเดา มาแล่นทางนี้มื้อนี้เพราะว่าจะมาเก็บผักกะเดานำพี่น้องค่ะ เซาแหบๆอยู่ แล่นหกแต่เช้า โอ้ แดดส่อง ย้อนแสงว่ะพี่น้อง ได้ยินเสียงเสาบ่ บ้านเขาเจ้า สิผักกะเดาไปกินกับลาบ โอ้ ปวดแขน เห็นบ่นี่ นี่ต้นมันพี่น้อง ดอกขาวๆนี่เห็นบ่ เนี่ย นี่แหละ ขมคือผักกะเดาแหละพี่น้อง เอายอดมันไปลวก ต้นนี้บ่มียอด เดี๋ยวไปเอาต้นใหม่ นี่ยอดมันจะเป็นสิ เห็นบ่ ขมขม ขมคือผักกะเดาบ้านเฮาเลย นี่ก็แม่น เห็นบ่ ดอกขาวๆ เดี๋ยวไปทางพุ้น จะยอดงามๆ ทางขึ้นบ้านพุ้น บ้านหลังนี้วิวสวยๆ ข้างหลัง